สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้นะคะ มาดามก็จะมาแนะนำถึงวิธีการล้างแผลเย็บที่ถูกต้องค่ะ มีหลายท่านนะคะที่ยังล้างแผลเย็บแล้วไม่ถูกต้อง ซึ่งการล้างแผลที่ไม่ถูกต้องอาจจะส่งผลให้แผลหายช้าหรือแผลไม่ติดได้นะคะ เนื่องจากว่าไม่สามารถทำความสะอาดได้ดีพอค่ะ วิธีการล้างแผลเย็บให้ถูกต้องนั้นทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แผลที่เย็บแล้วนะคะ หลายคนก็มีความกังวลว่าหากโดนน้ำยาอาจจะทำให้แผลนั้นเกิดการระคายเคือง ซึ่งแผลที่เย็บแล้วนะคะ ในวันแรกๆอาจจะมีร่องรอยของอาการชิดของขอบแผลยังไม่ดีพอนะคะ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ สามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดแผลได้เลยค่ะ ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นที่มาดามเคยเห็นในการล้างแผลเย็บก็คือไม่กล้าที่จะเช็ดบริเวณแผลโดยตรงนะคะ และเช็ดที่บริเวณรอบๆขอบแผลและทำการปิดแผล ซึ่งถ้าทำแบบนี้นะคะ ก็ไม่แตกต่างอะไรกับการที่ไม่ได้ล้างแผลเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ วิธีการล้างแผลเย็บที่ถูกต้อง จึงสามารถที่จะใช้น้ำยาเช็ดที่บริเวณแผลได้เลยนะคะ และเช็ดให้ทั่วบริเวณเท่ากับแผ่นผ้าที่จะปิดแผลนะคะ เพื่อทำการฆ่าเชื้อโรคที่บริเวณบาดแผลค่ะ โดยเฉพาะในวันแรกๆนะคะ ขอบแผลอาจจะยังติดกันไม่ดีพอ หากเราเช็ดทำความสะอาดไม่ดี ในระหว่างวันนะคะ อาจจะมีเหงื่อหรือว่ามีความชื้นเกิดขึ้น ซึ่งความชื้นเหล่านี้จะนำพาพวกเชื้อโรคต่างๆที่อยู่บนผิวของเราเข้าไปในแผลทำให้เกิดการติดเชื้อตามมาได้ค่ะ ดังนั้นวิธีการล้างแผลเย็บนะคะ เราสามารถเช็ดที่บริเวณแผลที่เย็บแล้ว และเช็ดให้ทั่วบริเวณเท่ากับก๊อซที่จะปิดได้เลยค่ะ เพื่อป้องกันการนำพาเชื้อโรคเข้าสู่แผลนะคะ และการเช็ดที่บริเวณแผลโดยตรงนะคะ จะช่วยเช็ดคราบเลือดหรือว่าเลือดที่แห้งเกอะกังติดบริเวณแผลออกนะคะ ซึ่งถ้าพบเศษเลือดที่ติดที่บริเวณแผลต้องเช็ดออกให้เกลี้ยงเลยค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นอาจจะกลายเป็นอาหารของแบคทีเรียนะคะ และทำให้เกิดการติดเชื้อตามมาได้ นอกจากนั้นก็อาจจะทำให้ตรงบริเวณที่มีเลือดออกเกิดรอยขั้นนะคะ และเวลาที่เราตัดไหมตรงบริเวณนี้ก็จะเกิดการแยกของผิวหนังได้ค่ะ มาดามก็หวังว่าในคลิปนี้นะคะ จะทำให้ท่านเข้าใจวิธีการล้างแผลที่เย็บแล้วได้ดียิ่งขึ้นนะคะ หากท่านใดยังมีข้อสงสัยอยู่ก็สามารถสอบถามมาดามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาดามมาโดยตลอดค่ะ พบกับมาดามอีกครั้งในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ